อ่าจำหน้าตาของน้องไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ
Cause I got my friends. They laugh when I'm not that funny. Don't try to make me be somebody. Cause if they did, then they're not my friends. Don't care if I'm flying first class or if I got a brand new bus pass. Cause if they did, then they're not my
สวัสดี ค่ะ วันนี้มาพบกับน้องข้าวหอมนะคะ วันนี้พามางาน onsite service ข้างนอกนะคะ วันนี้มาติดตั้งนะคะ ชุดไฟท้ายน้อง Kia Carnival เดี๋ยวพาชมนะคะ ตัวไฟเดิมนะคะ ของน้อง Kia นะคะว่าทำไมนะคะ ถึงต้องเข้ามาอัปเกรดไฟที่ ดี เค นะคะ น้องข้าวหอมมีคำตอบให้ไฟเดิมๆของน้องนะคะ ยังไม่ได้อัปเกรดนะคะ พี่ๆก็คือ อันนี้จะเป็นตัวไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่ไฟเบรกเดิมนะคะ ซึ่งความสว่างไม่มีอยู่แล้วพี่ๆนะคะ ประเด็นหลักเลยที่ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดก็คือไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเดิมของพี่เขานะคะ คืออยู่ด้านล่าง ซึ่งถ้าเวลาขับขี่จริง พี่ๆมองไม่เห็นหรอกนะคะ โดนชนตูดแน่นอนนะคะ ให้ดูแสงของน้องนะคะ เอาอะไรมาสว่างคะพี่ๆนะคะ อ่าจำหน้าตาของน้องไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ มันจะสวยและสว่างขนาดไหนนะ ห้ามพลาดเลย นะจ๊ะ
Cause I got my friends. They laugh when I'm not that funny. Don't try to make me be somebody. Cause if they did, then they're not my friends. Don't care if I'm flying first class or if I got a brand new bus pass. Cause if they did, then they're not my
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายน้อง Kia Carnival นะคะ เป็นเวอร์ชั่นแรกนะคะ พามาชมความต่างนะคะ พี่ๆระหว่างของเดิมกับของใหม่นะคะ พี่ๆแสงจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวพามาชมทีละ step กันเลยอ่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะเหยียบเบรกค่ะ นี่นะคะ พอเวลาเหยียบเบรกนะคะ ไฟเบรกเดิมนะคะ จะมีซ้ายขวานะคะ ชิ้นกลางจะไม่มีให้นะคะ ทาง ดี เค เราเพิ่มความสว่างเน้นย้ำไปอีกนะคะ เพิ่มให้แบบสว่างแบบเน้นๆนะคะ มองเห็นระยะไกลเลยนะคะ ไปเบรก เหยียบเบรก นี่ไปฟังก์ชันที่สองนะคะ ก็คือตัวไฟเลี้ยวนะคะ เปิดเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะ อันนี้ขนาดกลางวันนะคะ พี่ๆน้องหอมอยากให้ดูใกล้ๆนิดนึงก็คือตัวไฟเลี้ยวนะคะ หลังจากที่อัปเกรดนะคะ พี่ๆดูเลย นี่ขนาดกลางวันนะคะ แสงยังชัดขนาดนี้นะคะและที่สำคัญคือตัวไฟนะคะสีเหลืองชัดเจนนะคะ เวลาเปิดติดและดับพร้อมกันไม่มี delay นะคะ สังเกตกระจกมองข้างนะคะ พี่ๆเนี่ย smooth มากนะคะ อ่าเลี้ยวขวา นี่โอ้โห สว่างชัดเจนนะคะ ก็คือแสงสู้แดดเลยนะคะ มาต่อฟังก์ชันนะคะ ก็คือโหมดกลางคืน เปิดไฟหรี่ค่ะ นี่นะคะ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะคะ จะวิ่งแบบเป็น welcome light ให้นะคะ คือปิด เปิดจ้า นี่นะคะ เห็นชัดเจนไหมพี่ตูน
ชัดค่ะ
สวยมากนะคะ ก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะคะ พี่ๆก็คือครบเลยนะคะ ในเรื่องของตัวไฟหรี่นะคะ สว่างแบบชัดเจน และตัวไฟเบรกนะคะ มองเห็นระยะไกลนะคะ และที่สำคัญก็คือตัวไฟเลี้ยวนะคะ สว่างแบบชัดเจน สู้แดดนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ มีปัญหาไฟเลี้ยวไม่สว่างนะคะ โทรหาป๋าเดียเขาโดยด่วนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ โทรจองคิวก่อนนะคะพี่ๆ เพราะช่วงนี้คิวค่อนข้างแน่นนะคะ เคสนี้ที่บ้านลูกค้านะคะ น้องก็หอมและทีมงานก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ไปแล้วค่ะ
Funny. Don't try
เลี้ยวซ้าย
somebody. Cause if they did, then they're not my.